สวัสดีครับพบกับผมชัยเช่นเดิมครับวันนี้นะครับผมมีสิ่งดีๆมามอบให้เช่นเดิมครับวันนี้ผมมากับเจ้าคันนี้เลยครับ Toyota Veloz Smart ครับ หนึ่งจุดห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมบอกให้เลยสภาพสวยๆทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับราคาป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสน เลยนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับอยู่ที่ หกแสน นิดๆเช่นเดิมนะครับและนี่ก็คือสภาพรถนะครับที่สวยๆงดงามเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับนี่นะฮะดูกันเลยนะครับ และคันนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า Smart นะครับสามแถวนะครับขนาดเจ็ดที่นั่งนะครับดูสภาพรถกันดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับนี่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  นะครับ เป็นไงครับด้านท้ายเลยผมว่า ด้านท้ายเลยเนี่ยเปิดเลยดีกว่าครับชึบนี่เป็นไงครับขนาดเจ็ดที่นั่งนะครับ ตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ทีเดียวนะครับ สามารถพบพับเบาะได้นะครับ รุ่นนี้พับได้นะฮะนี่นี่พับลงไปเลยนะครับพับได้หมดเลยนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปนั่งได้เลยนะครับ เออให้ดูด้านท้ายก่อนนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับสองจุดนะครับสองจุด ถือว่า สวยครับคันนี้สภาพสวยมากเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่มองหารถขนาดเจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มาดูภายในกันดีกว่าครับว่าจะตอบโจทย์คุณลูกค้าหรือคุณลูกค้าชอบหรือเปล่านะครับมาดูว่าภายในเนี่ยขนาดรถขนาดนี้เนี่ยจะนั่งสบายไหมครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปนั่งนะครับ นี่ครับนั่งสบายๆเลยนะครับ นั่งสบายๆเลยนะครับนี่ปรับเบาะนะครับ ได้สบายเลยครับนี่เอนะครับถอยหลังถอยหน้านะครับ อ่ามาดูข้างในนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ถือว่าจัดเต็มเลยนี่ครับนี่สตาร์ทเลยครับ นี่นะครับแม่เป็นไงบ้างครับ และอีกอย่างนะครับระบบปลอดภัยนะครับมีแอร์แบ็กถึง หกจุดด้วยกันนะครับนี่เครื่องเสียงระบบสัมผัสนะครับ ภาษาไทยนะครับนี่ดำเนินการต่อนะครับ นี่ นะครับ ดูครับภายในครับไม่มีช้ำนะครับภายในไม่มีช้ำนะครับ มีครบฟังก์ชัน gesture ใช่ไหม น่าจะใช่เนาะเออน่า ไมล์ก็สี่หมื่นสามนะครับ ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ ตัวรถนะครับ ด้านหลังเป็นไงบ้างนะครับ นี่มาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ โอ้โห เดี๋ยวผมขอนั่งก่อนครับผมขอนั่งก่อน อืม โอ้โหสบายๆครับเจ็ดที่นั่งจริงครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยรถขนาดเจ็ดที่นั่งนะครับ นี่สบายๆเลยครับ อ่าปิดไฟนะครับ โอ้นี่นอนได้เลยนะครับด้านหลังก็ยังเหลือที่เยอะเลยครับสำหรับ ลูกค้าที่อยากได้รถนะครับขนาดเจ็ดที่นั่งนะครับมาดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับสำคัญคือห้องเครื่องนะครับ ก่อนจะมาดูรถนี่ผมเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนเลยนะ ครับ นี่ นี่ เปิดแล้วค้างไว้เลยนะครับ ดูสภาพรถนะครับน้องป้ายแดงเลย ถือว่าไม่มีริ้วรอยนะครับมาร์กยังอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับและนี่ก็คือนะครับ เจ้า Toyota Veloz นะครับ หนึ่งจุดห้า Smart นะครับขนาดเจ็ดที่นั่งนะครับราคาอยู่ที่ หกแสน นิดๆผ่อนอยู่ที่หมื่นนิดๆเช่นกันนะครับท่านใดที่ต้องการนะครับรถครอบครัวขนาดเจ็ดที่นั่งครับสามแถว คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับและ สบายๆในยุคนี้ครับไม่ต้องผ่อนให้แพงนะครับหรือจะซื้อสดก็ได้ครับจับต้องได้ถ้าสนใจรถนะครับติดต่อชัยได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองห้าหนึ่ง ห้าหกเก้าสี่ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ